มาคุยกับอาจารย์ปิยศักดิ์กันครับสวัสดีครับอาจารย์
อยู่ใน สวัสดีครับอาจารย์ปิยศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณรัชพล คุณพัฒพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟังครับได้ยินชัดนะครับ
เอออาจาร ย์ชัดครับ
ได้ยินชัดครับ
ผมจะฝากอาจารย์อาจารย์ลองไปดูแบบจำลองทางเศรษฐศาสตร์
ครับครับ
กรณีมีคาสิโน สถานบันเทิงในประเทศไทย มันจะทำให้ จี ดี พี มันเติบโตมากน้อยแค่ไหน
โอ้
มีมี paper อะไรพวกนี้ไหมอ่ะ
ครับ ก็ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องไปดูชัดๆ แต่ว่าตอนที่เขาศึกษามาเนี่ย
อืม
อันนี้อันนี้คุยกันเล่นๆแล้วกันนะครับผมก็
ฮะฮะ
ครับ
คณะทำงานของทางฝั่งของรัฐมนตรีคลังก็เคยมาได้มาคุยกับผมนะถาม
อืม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 
มาสอบถามความเห็นว่าว่ายังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับผมผมก็ เรียนเรียนท่านไปนะครับบอกว่าเออถ้ามองในภาพอะไรอ่ะเอออย่างอย่างเราเมืองพุทธอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเอ่อก็อาจจะต้องพิจารณานิดนึงเนอะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากให้ได้โมเดลของทางฝั่งของสิงคโปร์นะฮะที่เขามีการ
อืม
ใช่ไหมฮะที่ที่เขามีการตั้งเนี่ยตัวมารีนาเบย์แซนเนี่ยนะครับผมแล้วก็เออโอ้โหเป็นเป็นไอ้นั่นแต่ว่าหลักๆคือนักท่องเที่ยวเท่านั้นที่ที่จะเข้าได้ใช่ไหมฮะต้องแบบว่าเอ่อมีพาสปอร์ตมีอะไรเอ่อเข้มข้นถ้าเผื่อเป็นคนในสิงคโปร์เองเนี่ยจะต้อง
อ่าอ่าอ่า อืม อืมอืม
ต้องสมัครและรายได้ต้องสูงมากอะไรต่างๆถึงจะเข้าได้อะไรเงี้ยนะครับผมก็ก็อย่างที่เคยนำมาเรียนนะฉะนั้นเอ่อจริงๆมันมันก็พิจารณากันได้นะครับผมว่าว่าว่ามันจะทำให้รายได้เข้าประเทศไหมอะไรต่างๆในใน
อืม อืม อืม
แถวเพื่อนบ้านเราก็มี มีคาสิโนบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าจะเป็นคนต่างชาติที่เข้าไปเล่นเป็นหลักก็คือถ้าเผื่อเราคุมกันอย่างชัดเจนก็ก็อาจจะพิจารณาเอามาพิจารณาดูได้แต่ว่าถ้าเผื่อให้คนทั่วไปด้วยก็คงค่อนข้างลำบากนะถ้าที่ในในเรื่องของกระแสสังคมอะไรต่างๆเรื่องศีลธรรมอะไรต่างๆครับผมครับครับ
อืม อืมอืม อืมครับ อ่าแต่มันก็มันมันก็ลำบากนะเพราะเปิดขึ้นมาจริงๆก็เราก็หวังคนเข้าไปถูกไหมมันที่สุดมันก็ต้องเปิดรูมให้คนในประเทศนั่นแหละเข้าได้ทีเนี้ยมันมันจะมันจะกันกันยังไงอะเนาะไม่ให้แบบโหเข้าง่ายๆอะไรเงี้ยเนาะอืม
ก็ครับ อืม
อ่ะมาดูเรื่อง
ครับก็ก็คงเออต้องคิดกันครับ
เรื่องอัตราดอกเบี้ยช่วงนี้ก็เริ่มเอ่อหลายๆที่ก็เริ่มปรับลงแล้วนะอาจารย์แล้วก็เอ่ออย่าง เอฟ โอ เอ็ม ซี ล่าสุดถึงแม้จะตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้แต่ก็บอกว่าปีนี้สามครั้งนะก็เริ่มมองกันว่ามิถุนายนนี้น่าจะปรับลงแล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่ก็ในมุมในมุมเราก็มองภาพประมาณอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็เห็นสัญญาณมากขึ้นว่าเออถึงแม้ว่าเศรษฐกิจมันยังจะเติบโตค่อนข้างร้อนแรงแต่ว่าก็เห็นทรายหรือว่าสัญญาณที่เศรษฐกิจจะมีทิศทางที่จะชะลอลงได้มากขึ้นในระยะต่อไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริโภคเรื่องของเอ่อความตึงตัว
อืม
ทางด้านต่างๆนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยไอ้ไอ้ดอกเบี้ยที่อยู่ที่ห้า จุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้า หรือค่ากลาง ห้าจุดสี่ ของ ทางของเฟดเนี่ยก็
อืม
เออมันมันพูดยากเนอะบางบางคนก็มองภาพว่าเออมันสูงเกินไปบางคนก็มองว่ามันต่ำเกินไป
อืม
นะครับผมก็ เอ่อในฝั่งของตัว ภาพที่มันสูงเกินไปเนี่ยก็หลายฝ่ายก็มองภาพว่าเอออย่างเช่นธุรกิจที่เป็นธุรกิจขนาดเล็กใช่ไหมพวก เอส เอ็ม อี พวกอะไรต่างๆเนี่ยก็เอออาจจะได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะเพราะว่าดอกเบี้ยของเขาเนี่ยเป็นดอกเบี้ยที่ไปผูกกับตัวดอกเบี้ยระยะสั้นนะฮะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็น
ฮะ อืม
เอส เอ็ม อี ที่เป็นตัว ผู้คล้ายๆกิจการเจ้าของคนเดียวเนี่ยบางทีตัวกิจการเนี่ยเขาใช้หรือว่าเจ้าของกิจการเนี่ยเขาใช้บัตรเครดิตเวลาเขาต้องการตัว lifeline ต่างๆใช่ไหมเรื่อง credit line อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ซึ่งดอกเบี้ยบัตรเครดิตตอนเนี้ยสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ประมาณ
อืม
ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผมก็ก็สูงใช่ก็คือสูงค่อนข้างมากแล้วก็
อืม
มันก็จะกระทบต่อในเรื่องของ ความสามารถในการระดมทุนอะไรต่างๆในในระยะต่อไปเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ถ้าธุรกิจมีปัญหาเนี่ยก็
อืม
เรียกว่า มันก็จะกระทบต่อต่อการจ้างงานด้วยเหมือนกันเพราะว่า ตัวบริษัทที่เป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาก็เป็นแหล่งการจ้างงานหลักนะครับผมกว่าหนึ่งในสามของการจ้างงานของทางฝั่งของทั้งอเมริกานะครับผมก็เอ่อ
อืม พูดถึง อืม
point แบบนี้ก็ค่อนข้างต้องจับตารวมถึงประชาชนคนตัวเล็กทั่วไปเนอะนะฮะดอกเบี้ยบ้าน
อืมอืม อืม
ตอนนี้ก็สูงเป็นอ่าคือคือเกือบเกือบระดับที่เป็นประวัติการณ์นะก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับผมสูงสุดในรอบหลายสิบปีเหมือนกันนะครับผมเคยเคยวิ่งเข้าไปเกือบเกือบแปดแต่ว่าด้วยด้วยภาพที่ดอกเบี้ยมันสูงขึ้นอย่างนี้คนก็โดยเฉพาะหนุ่มสาวที่มี
อืม อืม
ที่กำลังจะแต่งงานเนี่ยก็
ครับ
เรียกว่ามีหรือสร้างครอบครัวเนี่ยก็ซื้อบ้านใหม่ไม่ได้ก็ต้องเช่าอยู่นะครับผมมันก็เลยมีปัญหาอยู่อย่างนี้ต่อเนื่องเพราะว่าราคามันสูงเกินไปอย่างที่ผมเรียนไปว่าบางทีตอนนี้เศรษฐกิจอเมริกาที่ดูเหมือนการใช้จ่ายอะไรดีเนี่ยเพราะว่าคนอเมริกันเขาละทิ้งความฝันระยะยาวของเขาแล้วเพราะว่าอย่างบ้านเนี่ยราคามันแพงจนกระทั่งซื้อืไม่ไหวใช่ไหมฮะเขาก็แบบว่าเออไม่ไอที่จะเก็บเงินซื้อบ้านใช่ก็ก็ไม่ไม่ซื้อละเอาเอาเงินมาดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้งดูคอนเสิร์ตอะไรดีกว่านะครับผมก็
อ ม อืมอืมอืม อยู่กับปัจจุบันแล้วว่างั้นอืมอืมอืม ฮะ
ก็เลยเป็นภาพอย่างนี้นะซึ่งในระยะต่อไปก็เริ่มค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าตัวรายได้อะไรต่างๆมันก็เริ่มชะลอลงแล้วเงินออมเงินเก็บมันก็ลดลงใช่ไหมฮะรวมถึงค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมันมันก็มีมากขึ้นในในจุดนี้นะครับผม
อืมอืมอืม อืม
จริงๆถ้ามองในในแค่จุดนี้เนี่ย หลายฝ่ายมองว่าดอกเบี้ยที่แท้จริงของอเมริกาเนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะมันก็มีทฤษฎีที่คำนวณที่เขาเรียกว่า
อืมอืม
Taylor Rule เนี่ยนะฮะว่าดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะดูจากเรื่องของภาพของ
ฮะ
ดอกเบี้ยที่ควรจะเป็นระยะยาวบวกกับเรื่องของภาพของเศรษฐกิจในปัจจุบันว่าร้อนแรงเกินไปหรือเปล่านะฮะแล้วก็บวกกับเงินเฟ้อว่าร้อนแรงเกินไปหรือเปล่าซึ่งผมลองคำนวณคร่าวๆนะครับผมโดยสรุปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วดอกเบี้ยอเมริกาตอนนี้ควรจะอยู่แถวๆ
อืม
สามจุดเจ็ด
อื
นะฮะเพราะว่าเพราะว่าตัวดอกเบี้ย
ม
long run เนี่ยมันควรหมายถึงดอกเบี้ยระยะยาวของอเมริกาจะอยู่ควรจะอยู่สองประมาณ สองจุดหก นะฮะเพราะว่า
อืม
เท่ากับที่เฟดเขาเขามองใช่ไหมฮะในขณะที่ตัวดอกเบี้ยที่เป็นเอ่อในขณะที่ตัวเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าแต่ว่า
อืม
เศรษฐกิจที่เป็นระยะยาวของอเมริกาเนี่ยควรจะโต หนึ่งจุดแปด ฉะนั้น เศรษฐกิจเนี่ยร้อนแรงไปประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ในขณะที่เงินเฟ้อเนี่ยเงินเฟ้อระยะยาวควรจะอยู่แถวๆสองแต่ตอนนี้ปัจจุบันอยู่แถวๆ สองจุดแปด ตัว Core พี ซี อี ก็ก็ ร้อนแรงเกินไปประมาณ ศูนย์จุดแปด
อืม
ใช้สูตรคำนวณง่ายๆเนี่ยเอาเอามาบวกกันนะครับผมอ่าแล้วก็ไอ้ตัวเรื่องของเงินเฟ้อกับเศรษฐกิจเนี่ยบวกกันหารสองนะ
อืม
รวมๆแล้ว สองจุดหก บวก หนึ่งจุดสี่ บวก ศูนย์จุดแปด สองตัวหลังเนี่ยบวกกันหารสองเนี่ยได้ สามจุดเจ็ด
อืมอืม
ดอกเบี้ยอาจจะควรจะอยู่ สามจุดเจ็ด แต่ว่าดอกเบี้ยจริงๆมันอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ฉะนั้นมันก็ค่อนข้างร้อนแรงเหมือนกันนะครับถ้ามอง
โอ้อย่างนี้ก็ต้องลดหลายครั้งเลยสิ
ใช่ก็คือผมก็มองว่าผมทางทางฝั่งของ InnovestX เราถึงมองว่าปีนี้จะลงได้สี่และปีหน้าลงอีกสามถ้าถ้ามองภาพนี้นะฮะ
อื มอืมอืมอืม
ก็ก็คงต้องดูตรงนี้แต่ว่าก็ยอมรับจริงๆว่าในอีกบางกลุ่มเนี่ยดอกเบี้ยมันก็ถือว่าต่ำเกินไปจริงๆอย่าง
อืม
ที่เราตามอยู่ทุกวันใช่ไหมตลาดหุ้นก็แทบจะ all time high วันเว้นวันวันเว้นวันอยู่ตลอดใช่ไหมฮะทั้งในตลาดอเมริกาตลาดยุโรปตลาดญี่ปุ่นอะไรต่างๆนะฮะบิตคอยน์ทองอะไรต่างๆก็ถือว่ายังอยู่ในระดับค่อนข้างสูงมากก็คงต้องอันนี้อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือ
ฮะ คือมันก็ถูกมองด้วยว่าถ้าถ้ามีการลดดอกเบี้ยไอ้สินทรัพย์เสี่ยงมันก็จะมันก็จะวิ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ซึ่งขนาดตอนนี้ดอกเบี้ยยังสูงสุดในรอบ
อืมอืมอืม
ยี่สิบ ปีมันยังสูงมากหมายถึงสินทรัพย์เสี่ยงมันยังไปได้เยอะเลย
อ่า
มันแสดงว่าคือคือพวกลงทุนเนี่ยก็ยังพร้อมที่จะลงทุนต่อเนื่องเนื่องจากสภาพคล่องมันยังมีอยู่เยอะ
อืม
นะครับผม
อืม
กับอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของบริษัทขนาดใหญ่ซึ่งระดมทุนผ่านพวกการออกหุ้นกู้
อืม
คือบ้านบ้านเขาเนี่ยไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราเนี่ยบริษัทขนาดใหญ่ขนาดเล็กเนี่ยหุ้นกู้ก็ได้รับผลกระทบระดับหนึ่งใช่ไหมฮะถ้าถ้าเห็นภาพใช่ไหมที่ที่มีปัญหากันอะไรต่างๆกันจะ
อืมอืม ฮะ
ไอ ที ดี หรือว่าจะจะบริษัทลองลงมาอะไรต่างๆที่มีข่าวอยู่นะฮะแต่บ้านเขาเนี่ยถ้าบริษัทขนาดใหญ่
อืมอืม
credit rating ดีๆนะครับผมโอ้โหแทบจะ spread แทบจะไม่ต่างจากไอตัว เรื่องของ ดอกเบี้ย Fed Fund ดอกเบี้ยนโยบายคือสี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คือคือผลไอเรียกว่าส่วนต่างหรือว่า spread ระหว่างดอกเบี้ย ตัว พันธบัตรรัฐบาลกับตัวดอกเบี้ย หุ้นกู้เนี่ยน้อยมาก
อืม
นะฮะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแทบจะต่ำที่สุดในรอบ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเลยคืออยู่ในระดับต่ำระดับนั้นคือพูดง่ายๆคือตอนนี้ดอกเบี้ย
อืม
พันธบัตรรัฐบาลสิบปีอยู่แถวๆ สี่เปอร์เซ็นต์ ต้นๆใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
สี่จุดสอง อะไรเงี้ยฉะนั้นบวกไปอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็เป็นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆคือบริษัทขนาดใหญ่สามารถระดมทุนได้ถูกมาก
อืม อืม
ในขณะที่บริษัทขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็คือบางที lifeline หรือ credit line เขาใช้บัตรเครดิตเนี่ยก็ต้องถูกระดมทุนได้อัตราที่แพงมาก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อื
เนี่ยไอ้ความแตกต่างกันอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เริ่มมีความเสี่ยงในเรื่องของการล้มละลายในเรื่องของบริษัท ขนาดเล็กมากขึ้นนะฮะรวมไปถึงจริงๆบางบริษัทขนาดใหญ่เองบางบริษัทที่มีปัญหาเนี่ยก็เริ่มเริ่มมีความเสี่ยงเหมือนกันโดยเฉพาะพวกเกี่ยวข้องกับตัว
อืม
ตัว commercial real estate นะครับผม
อืม
ตัวสินสังหาเพื่อการพาณิชย์อะไรต่างๆนะครับผมซึ่งเขามีปัญหาโครงสร้างอยู่แล้วด้วยอะไรต่างๆด้วยฉะนั้นตอนนี้เนี่ยจะเรียกว่าดอกเบี้ยอเมริกาเนี่ยมันสูงเกินไปก็ก็ใช่นะครับสำหรับคนตัวเล็กสำหรับบริษัทขนาดเล็กแต่ว่าในทางกลับกัน
ฮะ อืม
สำหรับบริษัทขนาดใหญ่หรือว่านักลงทุนที่ยังไม่มีปัญหาเนี่ยดอกเบี้ยสูงระดับนี้ก็ยังยังพร้อมลงทุนได้ต่อฉะนั้นภาพภาพที่มันเป็นสองขั้วหรือโลกสองใบเนี่ยมันมันค่อนข้าง
อืม
<laughs> เสี่ยงมากของอ่าแล้วก็ทำนโยบายเรื่องของนโยบายการเงินได้ยากมากขึ้นในระยะต่อไปอันนี้คือที่ที่ผมมองครับ
อืม ครับแต่เขาก็ยังเชื่อกันเนาะว่ามิถุนายนนี้น่าจะเริ่มปรับลง แล้วก็ปีนี้ทั้งปี
คือสาเหตุหนึ่งใช่
ก็สามหรือสี่ครั้งแถวๆนี้อืม
ใช่ก็คือก็คือต้องยอมรับว่ามันความเสี่ยงเศรษฐกิจมันก็อย่างที่เรียนไปมันก็คือมันมันก็มีมากขึ้นนะนักลงทุนบางทีอาจจะติดตามว่าแบบเฮ้ยกระแสข่าวในช่วงนี้ดูเหมือนดอกเอ่อเงินเฟ้อในอเมริกาลดลงไม่ง่าย
อืม
พอเงินเฟ้อไม่ลดลงไม่ง่ายก็จะทำให้ตัวเรื่องของอะไรอะเอ่อการลดดอกเบี้ยอาจจะยากมากขึ้นแต่ในทางกลับกันเนี่ย
อืม
ถ้าดูในตัวแถลงการของเฟดหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาเริ่ม
ฮะ
concern เหมือนกันว่าผลของการคงดอกเบี้ยยาวนานเกินไปต่อต่อเศรษฐกิจจะเป็นยังไงอันที่หนึ่ง
อืม
ใช่ไหมเออซึ่งซึ่งซึ่งยังไม่เห็นภาพชัดๆเพราะว่าเออเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมามันก็ร้อนแรงค่อนข้างมากใช่ไหม
อืม
อันที่สองก็คือมองว่าต่อไปความตึงตัวทางด้านตลาดเงินเนี่ยเริ่มมีมากขึ้น
อืม
เขาถึงส่งสัญญาณจะลดไอตัวการทำ คิว ที หรือว่าการเอ่อเรียกไอตัว ไอไอการดูดสภาพคล่องนะตัว ก่อนหน้านี้เขามี คิว อี ใช่ไหมฮะคิว
อืม
อี แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ทำ คิว ที คือดูดสภาพคล่องกลับคือคือ ตัวบอนด์ที่ครบกำหนดเนี่ยก็รีบมีการไถ่ถอนให้ไถ่ถอนแล้วก็ดูดสภาพคล่องกลับเนี่ยเดือนละ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยเขาบอกว่าหมายถึงเฟดเขาบอกว่าเริ่มเริ่มไม่ไม่ไหวแล้วจะต้องลดในเร็วๆนี้
อืม อืม
หลายหลายฝ่ายก็มองภาพว่าเอ๊ะทำไมจะต้องรีบลดการถอนการการดูดสภาพคล่องกลับเพราะว่าสภาพคล่องยังเยอะอยู่เลยตลาดหุ้นยังขึ้นเยอะๆอยู่เลยแต่มันเริ่มมีความตึงตัวในตลาดเงินมากขึ้น
อืม อืม
ในในตลาดระยะสั้นที่เขาเรียก
อืม
reverse repo พวกพวก money market เนี่ยเขาเขาเขาก็จะทราบในในในจุดนั้นฉะนั้นพอมองในภาพนี้เนี่ย
ฮะ
มันเหมือนภาพข้างนอกมันยังดูดีมากเศรษฐกิจยังดูดีเงินเฟ้อดูเหมือนจะลงไม่ง่ายนัก
อืม
ภาพ ธุรกิจขนาดใหญ่ยังสามารถระดมทุนได้ง่ายแต่ในทางกลับกันมันก็มีจุดเปราะบางหลายจุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจขนาดเล็กหรือว่าประชาชนทั่วไปที่ต้องผ่อนบัตรเครดิตหรือแม้กระทั่งในเรื่องของตลาดเงินที่ที่มันเริ่มตึงตัวมากขึ้น
อืม อืม
ฉะนั้นภาพเหล่านี้เนี่ยมันมันเป็นภาพที่ขัดแย้งกันแล้วก็ทำให้เฟดเนี่ยคาดเอ่อหมายถึงทำนโยบายการเงินค่อนข้างยาก
อืม
เขาถึงจำเป็นจะต้องส่งสัญญาณเริ่มลดดอกเบี้ยถึงแม้ว่าในสายตาเราเราบอกโอ้โหหุ้นขึ้น สูงเป็นประวัติการทำไมจะต้องรีบลด
อ่า อ่าฮะ ฮะ
ครับผมก็
แล้วก็ตัวเลข
ก็เลยมองเป็นภาพนี้ครับ
ตัวเลขเงินเฟ้อก็ยังที่จะแถลง ไอ พี ซี อี นี่ก็ยังเชื่อว่ายังจะขึ้นอยู่เลยเนาะอืม
ใช่ใช่ก็
อืม
ล่าสุดมัน สองจุดแปด นะครับผมก็ก็เท่าที่ดูตัวเลขในช่วงที่ผ่านมาตลาดก็ก็คาดว่าอาจจะอยู่แถวๆ
ฮะ
สองจุดเจ็ด สองจุดแปด ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับผมก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องดูต่อไปว่าว่าตัวเลขจริงออกมาเป็นเท่าไหร่เพราะว่าดอกเบี้ยที่เป็นดอกเบี้ย ซี พี ไอ หรือดอกเบี้ยเงินเงินเฟ้อผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยมันไม่มันไม่ลง
อืม
นะครับผมในช่วงที่ผ่านมามัน สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง มันไม่ลงใช่ไหมแต่ว่าดอกเบี้ย
อืมอืม
Core พี ซี อี ไอตัว เงินเฟ้อที่คำนวณจาก ราคาของ จี ดี พี อ่ะแต่เข้ามาพูดเป็นรายเดือนเนี่ยไอตัวเนี้ยมันลงมันลงต่อเนื่อง
ฮะ อืม
นะมันสามกว่าแล้วล่าสุดมันก็คือ สองจุดเก้า แล้วก็ลงมา สองจุดแปด ก็คงต้องดูต่อเพราะว่าตัวนี้มันอาจจะไม่ได้ดูในเรื่องของ ภาพตัวน้ำมงน้ำมันเท่ากับในฝั่งของ เงินเฟ้อ ซี พี ไอ มันมันมีเทคนิคค่อนข้างเยอะคือต้องเรียนอย่างเงี้ยตรงๆนะฮะแต่ว่า
ครับ อืมอืม
ครับ
โดยโดยภาพใหญ่ก็ก็เราก็เห็นทิศทางเงินเฟ้อที่ลงมาบ้างเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องยอมรับอเมริกาเนี่ยเศรษฐกิจมันก็ค่อนข้างสตรองจริงๆจนกระทั่งความต้องการเอ่อเอ่อเรื่องของเงินเฟ้อมันยังลงได้ไม่ง่ายนักนะครับผมนะเทียบกับประเทศอื่นครับผมครับครับ
อืมอืมอืม อืมอืมส่วนบ้านเรานี่ก็เดี๋ยวดูสิบเมษายนนะฮะเอออาจารย์ว่าลงไหม
วันเดียววันเดียววันเดียวกับมีความชัดเจนเรื่องดิจิ
ก็ ก็
t a ลวอลเล็ตเลยนะ
คือคือตอนนี้มันก็เอ่องบประมาณผ่านแล้วอ่าใช่ไหม
อืม
ครับ
ส่วนไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตนี่ก็โอ้โหไปไตรมาสสี่นู่นเนี่ยอืม
อืมสิบเมษาเหมือนกัน
ใช่ใช่ที่ที่
อืม
อืม
ครับผมก็ก็คงต้องติดตามนะฮะว่ายังไงแต่ว่าผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยขึ้นจาก ศูนย์จุดห้า เป็น สองจุดห้า มาที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
ดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยขึ้นจาก ห้าจุดสองห้า เอ็ม แอล อาร์ เนี่ยขึ้นจาก ห้าจุดสองห้า เป็น เจ็ดจุดศูนย์ห้า
อืม
ขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยนโยบายขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะดอกเบี้ยเงินกู้ขึ้น
อืม
หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ใกล้ๆกัน
อืม
นะครับผมเราไปเห็นตัวเรื่องของสินเชื่อนะฮะก็ สินเชื่อโดยรวมตอนนี้ติดลบประมาณ ศูนย์จุดสาม ไตรมาสสี่นะครับผมถ้าเป็นสินเชื่อ
อืม
ธุรกิจเนี่ยติดลบประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผมนะ
อืม
เอ็น พี แอล ของตัวเรื่องของอย่าง เอ็น พี แอล ของสินเชื่อที่อยู่อาศัยแล้วกันตอนนี้สามจุดสาม
อืม
นะฮะก็ขึ้นต่อเนื่องนะครับผมตัวตัวบัตรเครดิตก็
อืม อืม
สามจุดห้า
อืม
สามจุดหก แถวๆนั้นแล้วก็ตัว เอส เอ็ม นะ Special Mention Loan ก็ขึ้นมาค่อนข้างมากนะที่อยู่อาศัยในตอนนี้ประมาณเกือบ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
แต่สินเชื่อที่ขาดส่ง หนึ่งถึงสาม เดือนอะไรต่างๆนะครับผม
อืม
จี ดี พี ก็ชะลอลงมากใช่ไหม คิวสาม
ฮะ
หนึ่งจุดสี่ คิวสี่ หนึ่งจุดเจ็ด คิว หนึ่ง เนี่ยที่ที่ผมคาดก็อาจจะเป็นประมาณ หนึ่งจุดเก้า คือก็มันแทบต่ำๆมาตลอดฉะนั้น
อืม
ภาพเนี่ย มัน มันมันลิงก์กันในระหว่างการที่ดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นในช่วงที่ผ่านมากับเรื่องของสินเชื่อที่ชะลอลง เอ็น พีแอล
อืม
ที่มากขึ้นเอส
อืม
เอ็ม ที่มากขึ้นแล้วก็
อืม
จี ดี พี ที่โตต่ำ
อืม
เอ่อถ้าบอกว่ามันไม่ได้มีผลกันหรืออะไรกันเนี่ยมันก็คงพูดยากนะครับผมในในจุดนี้
อืม
แล้วถ้าโมเมนตัมเศรษฐกิจมันยังตกท้องช้างอย่างที่ผมว่าเนี่ยคือถ้า คิว หนึ่ง ยังเป็นระดับโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้อยู่เนี่ยมันการที่จะลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยเศรษฐกิจตอนนี้ได้ก็น่าจะน่าจะลดได้ครับผมในในมุมผมนะครับครับผมครับครับ
เนาะ อืมอืม อันนี้ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปรอละ
อืม
เอฟ โอ เอ็ม ซี อะไรเนี่ยเราลงก่อนก็ไม่กระไร
ใช่ใช่ก็ช่วยช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาในเรื่องของตัวสินเชื่ออะไรต่างๆอย่างที่เคยเรียนไปนะครับ น้องๆในที่ทำงานผมเนี่ยก็ การผ่อนบ้านก็เหลือไอ้เขาเรียกว่าอะไรต้นทุนก็มากขึ้นมากต้นไอ้เรื่องของค่างวดอะไรต่างๆที่ส่งก็ค่อนข้างมากแล้วก็ไอ้ตัวเงินต้นก็หักไปเยอะคือถ้าเขาไม่หักเงินต้นคือคือใช้เงินต้นแบบเท่าเดิมเนี่ยเขาไอ้ตัว
อืม อืม
ไอ้การผ่อนบ้านเนี่ยเขาแทบจะกินไปเกือบครึ่งของเงินเดือน
อืมอืม
ซึ่งซึ่งเออซึ่งมันเป็นอย่างนั้นนี่มันก็ค่อนข้างลำบากและนี่คือน้องที่ยังมีงานประจำทำในขณะที่แล้วคนที่เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำมาปีรายได้ไม่แน่นอนเนี่ยยิ่งเสี่ยงมากกว่านี้ไหมใช่ไหมมันมันเป็นเรื่องของสังคมด้วยเหมือนกันก็เหมือนกับที่พี่สุรพลก็ว่า
อืมอืม อืม
ฉะนั้นประเด็นเหล่านี้มันคงน่าสนใจและ timing ตอนนี้มันเป็น timing ที่เหมาะสมหมายถึงตอนต้นปีเนี่ยที่เศรษฐกิจมันยังไม่มีแรงส่งอะไรมากนี่ส่งออกมาก็ออกมาเหมือนค่อนข้างแย่กว่าที่คาดนะฮะแล้วก็
อืม
ผมไปดูเนี่ยโมเมนตัมแผ่วลงเยอะ นะครับผมตัวก่อนหน้านี้การส่งออกเนี่ยดูค่อนข้างดีเดือนมกรานี่โต สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเดือนกุมภาพันธ์เหลือโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับผมแล้วก็
อืม เฉลี่ยเลยเหลือหกเอง
สินค้าที่เคยส่งออกดีๆอะไรก็เริ่มชะลอลงอะไรนะฮะ
อืม อืมเฉลี่ยสองเออก็เลยเหลือแค่หกกว่าเองเนาะอืมอืม
ใช่ใช่ก็ก็ก็ชะลอครับผมก็เอ่อค่อนข้าง concern นะถ้าถ้าเรียนตรงๆในเรื่องของส่งออกว่าคิดว่าจะโตได้ดีเป็นตัวที่จะช่วยเศรษฐกิจผมว่ามันมันอาจจะไม่ได้อย่างนั้นเนี่ยอย่างตัวที่รถยนต์นี่ก็หดมากขึ้น ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะในในไอ
อืม
อืม
ตัว สาม สามเปอร์เซ็นต์ กว่าบวก สามจุดสี่ เนี่ยนะฮะยางก็ติดลบ สี่จุดหนึ่ง นะฮะน้ำมันก็ติดลบ เก้าจุดหก นะฮะแผงวงจรไฟฟ้าติดลบ สิบสามจุดสอง นะครับผมคือคือมันมันมีปัญหาทั้งนั้นเราเรื่องของ
อืม
productivity อะไรต่างๆเราก็มีปัญหาด้วยนะครับผมฉะนั้น ภาพส่งออกเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยเศรษฐกิจได้มากนักนะครับผมแล้วมันเป็นไซส์ใหญ่ของเศรษฐกิจไทยนะครับผมการ
อืม อืม
ถ้ามีตัวอื่นที่มาพอช่วยได้บ้าง consumption อะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นตัวที่ช่วยได้บ้างนะครับผม
ครับ
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องเรื่องสินค้าคงทนครับผมครับครับ
ได้ครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์ปิย
อืมอืม ครับผม
ครับขอบคุณครับครับ
ศักดิ์ครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ